ของขวาพี่ไอ้คำนะ
เฮ้ยพี่ไปดักมันซ้ายดิเฮ้ยตีนึงเนี่ยตรงเนี้ยเฮ้ย
เอาไม่รู้
เมืองอะไรเมืองอะไรเมืองอะไรโอ้โหเมืองเฮียอะไรพากูมาเมืองเฮียเมืองเฮียอะไรเนี่ย
โอ้โหกูบอกอยู่
มากับแก้
เอาพี่ไอ้บอกไกล
รอ iPhone 12 อยู่เหมือนกันครับผมเดี๋ยว iPhone 12 มานะครับผม
โซนนู้นนะ
เราจะได้ตัวเทพเรากลับมาครับ
หลังคาตูน หายเกือบแตกไอ้เหี้ย
ๆเห็นแล้ว
เจ็บหนักเปล่า
<laughs> ไอ้สัตว์แม่งพี่เจ็บหนักไม่รู้พี่
อ้อมขวา
ไปโซนข้างในสองตัว
แต่ผม โคตรกระตุกเลยพี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มีเนตปะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผม จริงๆเล่นใน iPad นะครับผมแต่อันนี้คือ ลองของครับ
มีอยู่
ขอลองปืนหน่อยนะ โอเค โอ้จริงๆถ้
ไอ้ฝั่งนั้นมันยิงกัน
าเราเล่นในมือถือนี่เรารู้สึกเราจะโปรมากเลยพี่เราเล่นเก่งมากเลยพี่
มันก็คล่องไง
ไม่ใช่หรอกพี่
อาจจะเล็กแล้วนิ้วมันขยับง่ายกว่ามันก็แหละแต่การมองเห็นก็อาจจะ
จริงๆนิ้วมันขยับง่ายกว่ามันคล่องกว่า แต่มันต้องเพ่ง
ยากกว่านิดหน่อย เพราะเห็นนักตีบางคนแม่ง ยาวจ่อหน้าเห็นแล้วแบบกลัวอนาคตที่เบ่งเลยสายตาไปไง
อย่างเงี้ยเหรอ เพราะอย่างนี้ผมมองไม่
แบบกลัว
โอ้พี่
เห็นเพราะว่าอย่างนี้ผมมองไม่เห็นเพราะพี่ผมสายตาสั้นตาผมจะไม่โฟกัสผมต้องเหลืออย่างนี้
เลยอ่ะ
โอ้พี่แต่
สู้อยู่แล้วพี่
ไม่ไหววะพอเครื่องร้อนแล้วแม่งเอาเรื่องเลย
นั่นอ่ะมันจะกระตุกสุดๆอ่ะ
เดี๋ยว
อ๋อขออนุญาตเปลี่ยนเลยแล้วครับ <laughs> จริงๆเล่นได้นะครับ
กระตุกไม่เท่าไหร่พี่มันจะรู้สึกแบบ
จริงๆเล่นได้นะครับ ไม่มีปัญหาครับจริงๆเล่นได้นะฮะ แต่ก็ขอกลับไปเครื่องเดิมเราดีกว่า
ทรมานโทรศัพท์
ทรมานโทรศัพท์ฮะ แพทใหม่ๆงงงๆใช่ครับผมอาจจะยังไม่เข้าตาไม่เข้าที่เข้าทางครับผมต้องรออีกสักแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวก็น่าจะชินฮะ
ผมมีสาระนะครับผม
แต่ละเร็วพี่
ไม่ใช่สาระเดียวไปวันๆนะ
สาระ
โอ๊ย
ครับผม
ไร้สาระ
เฮ้ย
เฮ้ย
ของจริงว่ะของจริงว่ะ
เราไปกับใครไม่ไป
ไกลด้วย
เออเออ
ไปตูน
ไกลด้วยเฮ้ยมาเลี้ยวมอไซค์มา
เออ มา regroup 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 มา อีกพวกนี้
ไม่น่ารอดถ้าไปคันนี้
น้อง
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ขวาขวาขวา
มึงไม่ต้องนอน มึงไม่ต้องนอนพวกมึงอะ
ถึงแล้ว
ลูดมันลูดมัน ลูดมัน
ปั๊มยาก่อนต้องปั๊มยา
ปั๊มไปปั๊มไปปั๊มไปเดี๋ยว ปั๊มไปพี่เดี๋ยว cover ให้
ปั๊มยาก่อนปั๊มยานะปั๊มยานะไม่ได้
วิ่งอะไรอะ
โอ้โหมาแล้วต้นไม้นี่ ตัวเดียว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 หลังต้นไม้บน
โอ้โห ต้นไม้พี่ตัวเดียว
ใจเย็นพี่
พี่ใจเย็นปั๊มยาไปเลย
ยาไม่มี ตาย
สวย
สวย
เอ้ย
เอ้ ย
เฮ้ยก็แบบ จริงๆก็ไม่ได้อยากจะโชว์เต็ม
เฮ็ดเค
เออ
ดุ้ม
ผมว่าถ้าเล่น ถ้าแข่งน่าจะเล่นกันแบบยากขึ้นแล้วมันขึ้นว่ะ
เฮ้ยจานฝั่งนู้น
มุมเล่นแม่งเยอะมาก รถออกแล้วพี่ ซ้ายไกลเลยเขาน่าจะอ้อมมาเล่นซ้ายพี่ เขาน่าจะอ้อมมาเล่นซ้ายบนเหรอ
อ๋อเห็นแล้วพี่
เนี่ยแหละรถมันนั่นแหละ
มีคนเจ็บมีคนเจ็บมีคนเจ็บ ชิดละ
จอด
แม่งอยู่เนินล่างอีก
ตูมไปตูมไป ตูมตามนี้
แล้ว
โอ้โห มาดิพี่เทรนมาเลย
ไม่ไหว สวย
หมด
ไอ้เหลือตัวเดียวไอ้ตัวนั้นป่ะ กลางทุ่งอะ
ตัวนั้นแหละ
ขับเอาของมาให้แท้ๆว่ะ
โอ้โห จบแล้
เห็นไหม
เนี่ยเห็นไหมพี่
ว
จริง
ไอจริงๆมันต้องมีหญ้า
เออมันเห็นตัว มัน
จริงๆมันต้องมีหญ้าแต่เกิน150อ่ะ
เห็นตัวมันลอยเลย
เกิน140อ่ะพี่มันจะแบบ
ไม่ได้นะจ๊ะบอกไว้ก่อนเลยนะจ๊ะแบบ
เนี่ยปกติอ่ะส่องปกติอ่ะพวกนั้นเขาวิ่งอ่ะมีหญ้านะครับทุกคน
Marked a location.
แต่ถ้าเราส่องไปอ่ะเราจะไม่เจอหญ้าเลยเห็นไหม หญ้ามันจะอยู่ที่ระยะประมาณเนี่ย
Marked a location.
ประมาณ 120 เมตรอะ
ใช่ใช่
Marked a location.
เนี่ยหญ้าถึงแค่ตรงถนนเนี่ย
Marked a location.
คือถ้าเกินนั้นก็คือจะไม่มีหญ้าละ
เขาจะหาว่าเราโปป่ะ
ด้านล่างมีตี้นึงครับพี่ วัดพี่พอวัดพี่
ผมตัดดักบ้านคู่
โอ้โหใช้คำว่าดัก
เอาเจ๊เข้าเลยเนาะผม
ครับอุ้ย
จะมาเตียอะไรกัน
ได้ปืนละ
พี่ผมมาช่วยแล้วพี่
เดี๋ยว
ผมมาช่วยแล้วพี่ผมมาช่วยแล้วพี่พี่ไม่ต้องกลัวพี่ผมมาช่วยแล้วพี่
น็อกหนึ่ง อยู่หน้า ไอ้ตูบอยู่หน้าไอ้ตูบมารีระวัง
บ้านเขียวต่ำมีไหมบ้านต่ำนี่มีไหม
Watch out!
กำแพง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 เลยติดกำแพงเลย
พี่เข้ามาแล้วพี่เข้ามาแล้ว
น็อกสองน็อกสอง
โอ๊ย โอ๊ย
Watch out!
เจ๊อยู่เฉย โอ้โหยิงไม่ออก
โอ๊ยแม่งยิงหัว
น็อกสามน็อกสาม
พี่รถมาพี่รถเข้ามา
ตายตายตัวนี้ตายตัวนี้ตาย
พี่ไอ้เข้ามาก่อน
ไม่ขับรถหนีขับรถหนีชุบเลยชุบเลยชุบเลย
ได้ชุบได้ชุบเอ้าเฮียน็อกสองเหรอ
เจ๊ ขอโทษ
The fuck
กดยิงแล้วยิงไม่ออก
เนี่ยมันจะเสียจังหวะอย่างเงี้ยแหละ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ขึ้นมาเมื่อกี้แบบไอ้เหี้ยกะว่าจะยิงช่วยเจได้อ่ะก็ กระสุนไม่ออกสักนัก
มีรถ
อ๋อโน่น
ข้างล่าง
เฮ้ยมี
ปะพี่ตรงไอ้ตรงนั่นน่ะ
Watch out!
นั่นน่ะวิ่งอยู่พี่
วิ่ง
ตัวหนึ่งหลัง
หลังหินหลังหินหลังหิน
หมด
หมด
มาดิครับก็มาดิครับ
พี่มี อีกหนึ่งพี่
มีอีกตีนึง
Watch out!
หลังต้นไม้
ทำไมมันมีแต่คนนอนยิงวะ
drop shot แล้วเรา drop shot แล้วเราอย่าให้
มีแต่คนนอนยิงพี่ไอ้
มันคิดว่าไม่เห็นไง
<laughs> มันไม่มีใครยืนยิงเลย เนี่ยผม
มี
กดยิงไม่ออกอีกแล้ว
คุณแปดมีคุณแปดมีคุณแปดตรงผมนะ
ไหนแอร์ตรงไหนเจ๊
Marked a
รถมา
เฮ้ย
location.
ขวามือ
รถมา
Let's go
แม่ง last shot ว่ะ
ฉัน
C 2 T 2 P C 2 O
มีน้ำมันอีกไหม
น้ำมันหมดครับจาน
ต่อ
จบแล้ว เฮ้ยรถขวา
เฮ้ยขวา
ไม่เดี๋ยว ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว โอ้ยรถไป
เจ๊ต่อย รถไหลทับนี่ตายนี่ฮาเลยนะ
นี่ต้องรีบไปแล้ว
เจ๊รถไหลทับฮาตายนี่ฮาเลยอะ
ใช่ ปั๊มยาแล้วรีบออก
ไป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 
ปั๊บ
เป็นไงมา
มันมาแล้ว
กระสุนพี่
ทำ
เอ
จริงจัด
เตียนนะ
อ
เฮ้ยยังน็อกอยู่ยังน็อกอยู่
เฮ้ยมันแค่น็อก
มีรถอีกคันนึงจอดนี่ น่าจะจอดเนี่ย
Watch out!
นั่นไงว่าแล้ว
โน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 บ้าน
โอเคเพื่อนมันอยู่นั่นใช่ไหม
เพื่อนมันปะ
ใช่ใช่น่าจะเป็นเพื่อนมาแหละ
ใช่ น่าจะใช่
ไม่รู้ได้ยินเสียงพอดีว่ารถมันจอด
เอาทีมบ้านเลยนะทีมบ้านเลยนะ
ได้จ้ะ
ข้างนอก
ข้างนอกพี่
เฮ้ย
แล้วนอก
อุ้ย
โหเน็ต
โอ้ยโอ้โห
แม่งเน็ต
โอ้ย
ตายเลยปะ
ตายเลย
โอเค
เฮียแม่งเน็ตถ่วงเวลาไว้
มันรู้ว่าเราจะชาร์จไง
หลังตับเลย
มันในวงวะพี่ตรงนั้นอะ
เออ
ในวงอยู่
โอเค
ในวงเฮ้ยมันต้องมา
โอ้วงได้ด้วยพี่ต้อง
วงมัน
วงมันนะพี่เราต้องชนนะพี่
เฮ้ยวงมัน
ไม่ได้พี่ ถ้าหลังเข้าอ่ะ
Marked a location.
รถหลังมารถหลังมารถหลังมาซ้ายซ้ายซ้าย30ซ้าย30ซ้าย30ยิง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 
โอเคเสร็จแล้ว
เข้ามันเฮ้ยมันไม่เห็นเรา
มันไม่เห็นเราพี่
คืออย่างเนี้ยนัดเดียว
อะไรคือการยิงทีละนัดวะ
เกือบแล้วตายเลยเหรอ
ยังมีตัวนึงมีสองตัว มีสองตัว
สองตัวไหนวะพี่เห็นตัวเดียว
อะไรคือ
พี่ซ้ายสองตัวนะซ้ายหลังนะพี่
มีซ้ายสองตัว
พี่ไอ้มีรถออกใช่ไหมพี่ไอ้ตูมเกมออก
มี
มีดักนะพี่ แป๊บนึงพี่ ไอ้แป๊บนึง
ไม่ได้ว่ะ
ตัวมุมไม่ได้ตัวมุมไม่ได้ตรงนั้นระวังหลังคาหลังขวาขวา
เออ
น็อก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 
เฮ้ยมันน็อกไปตัวเอาไงมันน็อกไปหนึ่งเอาไง
เข้าพี่งั้นเข้าไป
ไปมารีบไป
เจขับรถไปเจอีกคันไป
โอ้ย
ไม่ทันละ บนหลังคาพี่
หลังคาน็อกสอง
หลังคาน็อกสองแล้วอีกตัวหนึ่ง
โอเค
เหลือข้างนอกเหลือข้างนอก
ไอ้ตัวเนินปะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกำแพงกำแพงช่วยพี่หน่อย กำแพงนี้
Watch out!
ตามอยู่พี่
เออหนูมาซ้ายอยู่
ทางที่จะมาโดน
ตรงหนูพี่
Watch out!
มันทางหนูพี่
หมดหมดหมด
โทษทีเจ
เหลือสองตัว
แล้วเหลือตรงนั้นสองตัวตัวเดียว
ตัวเดียวโอ้โหตัวเดียวด้วย นี่ต้นไม้ตูมต้นไม้ต้นไม้
ต้นไหนพี่ผมย่องอยู่
ไหนตูดโผล่
Watch out!
ผมย่องซ้ายอยู่พี่
ตูดแตก
ปาระเบิดเลยตูมปาระเบิด พี่กดได้อยู่พี่กดได้อยู่ปาระเบิดไปเลย
กดไปพี่กดไปพี่ผมย่องซ้ายอยู่
โอ้ย อีกนิดเดียว แล้วก็เป็นแคปลง
เปิดหมดละ
เอาระเบิดไปกินตายกูบอกเลย
ผมขวาพี่ไอ้คำนะ
เรามีเอากระทะไป
ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้กูพลาดไม่โดน
ว่าแล้วไอ้
ขาว
พลาดไม่ตายพี่
ย่องมาด้วยนะ
damage มันทีเดียวไม่ตายอะพี่ โอ้